สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีตีนไก่นะครับผมตำตีนไก่เนาะวันนี้เนาะเป็นถาดเลยคุณผู้ชมสองกิโลนะครับวันนี้ตำแบบนัวๆคุณผู้ชมแซ่บๆนะครับผมเอาแบบข้นข้น
มันเป็นแต่แซ่บใช่หรอ แดงแป๊ดเลย
ๆ แดงแป๊ดแดงนี่ไม่ไม่ใช่แดงอะไรนะคุณผู้ชม
แดงพริก
แดงพริกครับผมใช้พริกแห้งในการตำ
มาเป็น เป็นชิ้นเป็นตอนเลยนะ
มาลุยกันเลยไม่ต้องพูดมากเสียเวลาหรอก ร้อนๆในหิวครับผมหิวอะไรแซ่บๆแล้วนะครับผมตอนนี้
ไอ้แก้ขัดได้อยู่ผมอยากกินส้มตำมาหลายวันแล้วเนี่ย
แกคัดเนี่ยล่ะโซนล่ะอย่างโซน
ไม่คืออยากกินเส้นมะละกอไงอยากกินแบบที่มันนัวๆแซ่บๆอ่ะ แต่มันไม่ขายไง <laughs> อันนี้แก้ขัดไง ใช่ไหม หวานเจี๊ยบ <laughs> ไก่เชื่อม
หวานจะดู
หวาน
ไม่หวาน เปรี้ยว เปรี้ยว
เชฟเกมเชฟเกม
นนท์มัน ชอบตีผมว่าตำหวานนะคุณผู้ชม
ก็ไม่หวานจะแต่
หวาน ตีนไก่มันหวานเอง อืมวันนี้เรามา เขาเรียกว่า กินตีน
เป็นถาดเลย
กินตีนไปทาด
หนังแง่นกันนี่นะ
กินยากแต่รสชาติอร่อย นะ
คอลเจนนะ
อืม
คอลเจน บะหุ่งไม่แจกกับบะหุ่งนะ
มีครับ อืม วันนี้เราได้ตีนใหญ่มาทุกคนดูดิอวบๆอ้วนๆแล้วผม ครั้งก่อนให้เราได้มันตีนเล็ก
ตีหนาตีหนาเนี่ย
อืม
อืมตรงองมันอะ ที่ตรงอินเนี่ยอร่อยมากเลย
ไอ้ตีนที่ เล็บมือนางเนี่ยมันมันมีกระดูกนะครับเขาทำจะได้
มันแล้วแต่ที่นะผมว่าเขาน่าจะใช้แหนบใช้อะไรดึงออกมา
อือใช้แหนบคุณผู้ชม
ก็มันแหนบเฉพาะของเขาว่าไม่ใช่แหนบลูกขนขี้แห่ไม่ได้หรอก
เหรอ
<laughs> มันก็ต้องเหมือนแหนบดีแบบเหมือนเหมือนนี้เหมือนครีมจับเหมือนครีมล็อกอ่ะ
เหรอ
น่าอย่างนั้นแหละ
แล้วไม่อย่างมันขาวอ่ะ
เขาก็ขัดเขาสิเขามีกระบวนการในการทำ
อืม
ไอ้สไลด์ล่างไอ้อีกอ่ะ
อืม
กินได้ทุกส่วนนะไก่เนี่ย
นี่ดูตอนนี้บ้านกิน
ถ้าไปต้มไปเปื่อยผมก็ได้
กระดูกอ่ะ
เอ้ามันจะไม่กินได้ไงเขาเอาไปต้มทำน้ำซุปนี่ ก็ได้กินมันไข่กระดูกมันก็กินได้
อืม ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ก็มันกินได้จริงๆนะ
ตัด ตรัสรู้
คือมองเห็นทั้งสามโลกอ่ะ
มองเห็นอันนี้อนาคต
ให้มองเห็นนะนะ
ของตัวเองก่อน ว่าจะโดนตีนมาแล้ว
อืมก็
นะ
ไม่ไม่น่าจะโดนอ่ะ เพราะแบบว่านี่ไง เขาเรียกว่า <laughs> เป็นคนดีไง ทำดีไว้เยอะไม่มีใครอยากทำหรอก ไอ้ดูไม่ได้ ไม่ได้มีมีแฟน
บอกแกชัวร์
ฮะ
นะ
เมื่อไหร่จะมีแฟน
ทำไมอ่ะ ดูไหนกูอ่ะ ฮะ
แม่ก็อยากเห็นพี่เกมอุ้มลูกไงพี่เกม
ไม่ต้องเสือกเรื่องกู
<laughs> เอาแบบว่าเอาแฟนมาดับดับดับซ่าพี่เกมหน่อยไง
ไม่ต้องเสือก แดก
<laughs>
กินเถอะ
ไง งั้นเหลือแต่องค์มันเนี่ย อ่าเนี่ย น้ำต่ำไปเนี่ยพุทธละไอ
มันบอกให้ไม่ได้ต่ำมาเนี่ยเพราะว่าเราต่ำมานี่ไงเข้มข้นไง
คนเนาะ คนเนาะ
มัน มันก็เลยติดตีนไก่หมดเลยเนี่ย น้ำตำไม่มี
แดดออก
อ่ะหมดเด้อสองโล
ถ้านั่งกินเรื่อยๆก็น่าจะหมดอยู่มั้ง
หมดแน่นอนคุณผู้ชม เพราะตีนไก่มันไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่
มันไม่ค่อยมีเนื้อ มีแต่เอ็นกับหนังนิดหน่อย
มันเพลินมันเพลินนะเวลาเรากินเงี้ยมันไปเรื่อยๆไง
ใช่
มันไปเรื่อยๆเลยมันไม่อิ่ม
จุ่ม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  นางเงียน
อืมอืมกัดมือ เปื่อยกำลังพอดีเลยบ่บ่เปื่อยมาก
พอดี มันไม่เละ
เละมากเกินไปก็ยุ่ยเกินไปก็ไม่นี่คุณผู้ชม ไม่เปื่อยก็ไม่ดีกัดไม่เข้า อันนี้พอดีเลย
นี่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 
อืม
เนี่ย
ของแซ่บ ต้มเล้งก็อร่อย
อืมเป็นไก่ต้มเล้งอะเนาะ
ไอ้ อะไรนะคุณผู้ชม น้ำยาขนมจีนก็อร่อยตีนไก่
อ่า เอาให้คุณผู้ชมแงนสักตีนไหม ป้อนคุณผู้ชม จุบพัน
เพื่อนนนมาแล้วคุณผู้ชม
เพื่อน
มึงมึงมึงเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
หัวเขียวเลยนะเพื่อนผมอ่ะ
สั่งให้ไปนอนดิ
มันไม่ไปเลย ลูกน้องไม่ทำตามคำสั่ง
อืม อย่างนี้ต้องตบ ไอ้ว่าไปนะคุณผู้ชมไม่หมดเป็นโลเลยเนี่ยแป๊บเดียวอ่ะ
มันกินง่าย
ก็คือไปจับอึ่งมา
ไม่ไป ยายไปมา
ได้มาสิบกว่าตัว
ก็ได้กินอยู่อะ
ผมก็มาปล่อยปล่อยแถวบ้านไปจับไกลๆมาปล่อยใกล้ๆบ้านคุณผู้ชม ปล่อยรถรู้ไหม คนอื่นมาเอาเฉยเลย
อะไรนะที่เล่าเมื่อกี้
อืม
ไปจับมา จะมาให้มัน
ไป ไปขี่
จะให้มาให้มันแพร่
อืมไปขี่รถ
แถวบ้านคุณผู้ชม
ไปขี่รถจับมาแบบที่ไกลๆอ่ะที่ไม่ใช่แถวบ้านเราอ่ะแล้วก็มาปล่อยแถวบ้านเราคุณผู้ชมสระใกล้ๆบ้านเรา
คือเดินเหนื่อยๆแหละได้เป็นสิบตัวแล้วก็มาปล่อย
มาปล่อยกะกะ
แต่ก็มีคน
มองซ้ายมองขวาแล้วว่าไม่น่าจะมีคนมาละมันมันมันมืดมันคือมันมันไม่มีใครมาแล้วล่ะ ที่ไหนได้คุณผู้ชมไอ้ตัวที่เราปล่อยไว้อ่ะ
<laughs> มันร้อง
มันร้องดังขึ้นดังขึ้นไงรวมกับไอ้ตัวเก่าที่อยู่ในสระนั่นน่ะ คนได้ยินเสียงดังขึ้นเขาเข้ามาเดเรียบร้อย มาปุ๊บเงียบกริบเลยคุณผู้ชม โดนจับไปแล้ว ป่านนี้ก็คงอยู่ในหม้ออยู่ในท้องเขาแล้ว
แสบๆเลยอะจังหวะนี้
บอกเลย เหมือนเหมือนเราจับมาให้เขากินอ่ะ
<laughs>
ปล่อยตัวไข่ไปต้องสามสี่ตัวเนี่ย
อื้อหือ
ตัวไข่ตัวใหญ่ๆอ่ะอุตส่าห์ไม่แบบปล่อยไว้ ได้แพร่พันธุ์แถวบ้านเราเราไม่ต้องไปเอาไกล ที่ไหนได้เขามา จัดการไปแล้ว
ฝนมันตกไม่เป็นช่วงในปีนี้เนาะ มันไม่ตกเหมือนปีนั้นอะที่มันออกเยอะๆพี่เกม
มันไม่ตกทีเดียวแล้วหนักเลยอ่ะ
ใช่
มันตกแบบ
เป็นหย่อม
เออตก
นิดนิดหน่อยหน่อยยุดนิดนิดหน่อยหน่อยยุด
ตกแป๊บเดียวหยุดตกแป๊บเดียวหยุด
แล้วเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณเกือบเดือน
ทำให้แบบ อึ่งมัน
กินน้ำอ่ะ
ดื้อน้ำ
ง่าย
มันไม่ออก แล้วแต่ว่า ตกแถวบ้านเฮานี่นักขนาดนัก เลยบ้านนนไปแป๊บเดียวนิดเดียวอ่ะไม่ตกนะเว้ย
อ่ะ
เออไม่มีฝนอ่ะ
อืม
โอ้โหนี่จนน้ำไหลมาจากดอยท่วมบ้าน
มันไม่ตกเป็นจุดนะเนาะ
ตกเป็นจุดอ่ะตกไม่ทั่วฟ้า
โอ้แล้วข้างหน้าบ้านพี่เกมนี่แบบ เศษอะไรไม่รู้กระเด็นเต็มหมดละ นึกว่าพายุเข้าอ่ะ
งงอะ
ลมแรงไง ตามไม่ทันเลย ไอคิวสูงไง
จินตนาการสูงเกิน โหคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องมาช่วยผมกินแล้ว เนี่ย มาแล้วผมประมาณครึ่งชั่วโมงนี่มาถึงได้แล้วเนี่ย มากินนะเนี่ย
แน่นอน
เพราะว่าอีกครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หมดหรอก
มานั่งแง่นด้วยกันคุณผู้ชม
นั่งแงนด้วยกันไปไปแง่นกับนนท์เลยเอายกไปให้
นั่งเข่า เดี๋ยวผมป้อนเลยอ่ะ
เออไปกินกับนนท์ที่บ้านเลยกินกันเลยอ่ะ
ใช่กินไง
ไปกินไปกินที่ท่าไหนก็กินไปเถอะ
ลำอ่ะบอกเลย อืม
อืม
ลำทุกขาผมบอกเลยแซ่บอะลำทุกขา
ฮะ อะไรวะ อะไรวะ
อ่ะก็นี่ไงจะนั่งกินนอนกินก็อร่อยอร่อยหมดอ่ะ
อืมอะไร
ฮะ เล่นไม่ได้หรอก
เอารีบกินดิโอ้โห
เป็นสิบตีนแล้วเราอยู่ปืนนี่บ่หีบกันนะ
อืม เอามาเยอะกินน้อยเดี๋ยวคุณผู้ชมว่าเอากินไม่หมด เอามาเยอะแล้วกินไม่หมดอ่ะ
บ้า
อะไรอ่ะ
ภาษาบ้านเขาเรียกว่ากินแล้วโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มมานี่แล้ว เริ่มกึ่มกึ่ม ผักบุ้งไม่ได้กินเลยครับคุณผู้ชม มันแบบเปิงปะผักบุ้งปะ
มันแบบตึง ตีนไก่มันๆนะคุณผู้ชมมันต้องกินแบบว่าแซ่บๆหน่อยเช่นมะละกออะ
อืม หมดเลยเปื้อนมือบดเลย อ่ะเปื้อนไปแล้ว
นิดหน่อย
เป็นยังไงครับรสชาติวันนี้ สำหรับตีนไก่ตำวันนี้โอ้โหเข้มข้นมากคุณผู้ชม
อร่อยเลย
ดู
เหมือนผมผมคิดว่าจะหวานแต่พี่เกมผมว่าพี่เกมคนไม่เข้ากัน
ไม่เข้า เพราะ
มันมันหวานอยู่ข้างบนเปรี้ยวอยู่ข้างล่าง
เพราะว่าเพราะว่าโคกเราแตกนะคุณผู้ชม
<laughs> ยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้เอามาโคกใหม่มาเลยตำในหม้อนะครับผมสุดยอดไหมล่ะ
คือเอาตำในน้ำแข็งนะเออเอาครกตำน้ำแข็งคุณผู้ชมมานั้นคลิปนั้นนะ
เดี๋ยวผู้บอกเขาทำไมอ่ะ เขาไม่อยากจะรู้หรอก
ก็อยากรู้ว่า
โอเคครับวันนี้ก็มากินตำตีนไก่นะครับผมตีนไก่สองกิโลน่าจะหมดไปประมาณโลสองขีดนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
อยากซื้อเบียร์
วันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาไปแบ่งเด็กๆน้องๆหนูๆ